只此今生就这样已足够。
ตอนที่10ภัยพิบัติ นกกระจอกตัวน้อยอวัยวะทั้งห้าครบครัน ที่ทำการอำเภอก็เป็นเช่นนี้ ระบบพิธีการเลียนแบบ3สำนัก6กลม อำเภอปี้ซันก็มี3กองงาน6ฝ่าย กองงานเจ้าหน้าที่เป็นแหล่งรวมของเจ้าหน้าที่ชั้นผู้น้อย กองงานจเร มีทหารม้าสัญจรเสื้อแพรของเปยเหลียงเป็นรากฐาน ส่วนมือปราบมาจากกองงานปราบปราม6ฝ่ายในอำเภอปี้ซัน เฝิงก้วนในอำเภอกุมอำนาจฝ่ายปกครอง ฝ่ายคลัง ฝ่ายโยธาและฝ่ายลงทัน เหลือเพียงฝ่ายพิธีการให้จั่วจิ้งปลัดอำเภอ ส่วนไปซั่งเชี่ยนับว่าได้ครองฝ่ายกำลังพล ส่วน3กองงานนั้น เฝิงก้วนรวบไว้เอง มองว่าเป็นเนื้อต้องห้าม โดยเฉพาะกองงานเจ้าหน้าที่ ปฏิบัติตามคำสั่งของเฝิงก้วนในอำเภอแต่เพียงผู้เดียว ทำให้จั่วจิ้งสุดทานทน อันที่จริง ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ปกครองอย่างสีเฟิ่งเหนียนต่างหากที่ต้องคุมกองงานเจ้าหน้าที่ แต่เฝิงกวน กระทั่งจั่วจิ้งก็ยังกดดันกีดกันอย่างไม่ไว้ไมตรี ไหนเลยจะไว้หน้าสีฉี เพียงทว่า สีเฟิ่งเหนียนมีเจตนาสังเกตการระบบการทำงานของที่ทำการอำเภอ ส่วนตำแหน่งเจ้าหน้าที่ปกครองอย่างเขา จะมีอำนาจหรือไม่ก็ไม่สำคัญ แม้เจ้าหน้าที่ปกครองอย่างเขาไม่คิดแย่งชิงอำนาจ แต่ยามว่าง สีเฟิ่งเหนียนยังคงเตร่ไปตาม3กองงานและ6ฝ่าย คุกของฝ่ายลงทันขังนักโทษไว้10กว่าคน มีบุคคลทุกประเภท ปลามังกรปะปน คนแก่บางคนจนปัญญาหาเลี้ยงปากท้อง ยามชราก็จงใจก่อเรื่องเพื่อเข้ามากินข้าวในนี้ มีพวกค้ามนุษย์ มีเจ้าถิ่นก่อคดีต่อสู้วิวาท มีโจรราคาชั้นต่ำขโมยชุดชั้นในสตรี ในบรรดานักโทษ10กว่าคน มีชายชราอายุ60เพียงคนเดียวที่ถูกลงตรวน ตรวนเป็นตรวนขนาดใหญ่ โซ่ก็เป็นโซ่หนักอึง รวมแล้วหนักถึง34ชั่ง สีเฟิ่งเหนียนพลิกอ่านเอกสารของฝ่ายลงทันเป็นการเฉพาะ แต่ไม่พบร่องรอยใดๆ ต่อมาเลี้ยงสุราเจ้าหน้าที่ฝ่ายลงทันถึงหลอกถามข้อมูลมาได้ รู้เพียงแค่ว่าชายชาราแซ่เซิน เป็นโจรสลัดมีชื่อเสียงอำมหิตในเหอโจ เหมือนว่าทำการค้าที่ผิดมหันต์ สำเร็จแล้วแบ่งส่วนแบ่งไม่ลงตัว ปีกลายแย่งชิงผลประโยชน์กันเองในชิงอั้นจิ้นของโยโจ ได้รับบาดเจ็บสาหัส หลบหนีมาที่อำเภอปี้ซัน ถูกจับขังเกินครึ่งปี เดิมที ตนฤดูว่าสันต้องถูกส่งตัวไปบั่นคอในเมืองโยโจ จึงไม่มีบันทึกในรายชื่อนักโทษ แต่โยโจเกิดภัยพิบัติเสียก่อน ส่วนอำเภอปี้ซัน เจ้าหน้าที่คนใหม่ก็มาแทนที่คนเก่า จึงเลื่อนการส่งตัวมาจนถึงตอนนี้ สีเฟิ่งเหนียนไม่มีงานใดพอทำได้ จึงมาที่คุกทุก2-3 วัน นำสุรามดเขียวและเนื้อซีอิ๊วมาเป็นกับแกม ยกเก้าอี้มานั่งกลางทางเดิน สนทนากับนักโทษที่ถูกขังในห้องขังทั้งสองฝั่ง สุดท้าย นักโทษคนอื่นๆล้วนขอสุรามดเขียวจากเขา ยกเว้นโจรสลัดเซิน สีเฟิ่งเหนียนน้อยครั้งจะปฏิเสธนักโทษที่ขอลิ้มรสสุราเนื้อ ถึงกับกลายเป็นสหายร่วมกินดื่ม แต่ชายชราแซ่เซินยังคงมองอย่างดูดาย บางครั้งลืมตามามอง สาดรังสีฆ่าฟันสี่ทิศ ชายชราแซ่เซิน ร่างกายผอมแห้งฝืนลืมตาขึ้นทุกครั้ง มุมปากยกยิ้มเย็นชาโหดเหี้ยม มองเจ้าหน้าที่ปกครองหนุ่มที่นั่งอยู่นอกห้องขัง คล้ายว่าหากมือเขาไม่ถูกพันธนาการ เพียงมือเดียวก็เด็ดหัวบนบ่าของหมอนั่นได้ ทุกครั้งที่เห็นแบบนี้ บุรุษวัยกลางคนที่อยู่ข้างห้องขังนักโทษสำคัญ จะพยายามปิดบังสีหน้ากังวล นักโทษวัยกลางคนคนนี้แซ่หวัง ดูแล้วเป็นชาวไร่ชาวนาท่าทางซื่อๆ เหมือนว่าล่วงเกินตระกูลใหญ่ของอำเภอปี้ซัน ถูกเล่นงานจนล้มละลายยังไม่พอยังถูกยัดเข้าตาราง ลูกหลานตระกูลใหญ่ผู้นั้นยังเคยมาเย้ยถึงคุก2 ครั้ง ยังประกาศอย่างหน้าเนื้อใจเสือว่า จะช่วยดูแลภรรยาและบุตรสาวของชายแซ่หวัง นักโทษในห้องขังต่างรู้สึกว่า ชายแซ่หวังออกจะน่าอนาถ มิสู้เอาหัวชนกำแพงตายไปเสียให้รู้แล้วรู้รอด ศัตรูคู่แค้นอยู่นอกคุกตาราง ข่มเหงรังแกลูกเมีย เจ้าได้แต่ระบายความทุกข์กับหนูที่ปีนป่ายใบหน้าตอนหลับอย่างนั้นหรือ มีหน้าเกิดมาคิ้วตก ดูแล้วชะตาอาภัพ วันนี้ สีเฟิ่งเหนียนนั่งสนทนาสเพเหระกับนักโทษเหล่านั้น เมื่อวานได้รับเงินเบี้ยหวัด เกินครึ่งถูกเผยนั้นเวยเก็บไว้ ไม่ทราบเอาไปซ่อนที่ใด นางแบ่งให้เขาบ้าง กล่าวว่าเป็นค่าสุราของ1 เดือน ให้เขาจัดสรรค่าใช้จ่ายเอาเอง แต่ว่า บัดนี้ฮวงจุ้ยเปลี่ยนผัน หลังจากเฝิงก้วนให้เจ้าหน้าที่ปกครองอย่างเขาดูแลฝ่ายโยธา จั่วจิ้งปลัดอำเภอเป็นฝ่ายเลี้ยงสุราสีฉีเสียมากกว่า สีฉีไม่อัตคัดขัดสนเหมือนเมื่อก่อนแต่ควบคุมฝ่ายโยธากอบโกยได้เพียงเนื้อขนาดเท่าขายุงไม่ควรค่าให้เอ่ยถึง ที่สำคัญคือ ถือเป็นครั้งแรกที่นายอำเภอเฝิงปฏิบัติดีด้วยต่อเจ้าหน้าที่ปกครองอย่างสีฉี เจ้าหน้าที่อื่นๆจึงมองสีฉีสูงขึ้น แต่ครั้งหนึ่งจั่วจิ้งดื่มสุรากับสีฉี เอ่ยเตือนสีฉีว่า ปุถุชนคลองหยก ระวังชักนำจิ้งจอกเข้าหอห้อง สีเฟิ่งเหนียนแซงทำเลอะเลือนไม่รู้เรื่องรู้ราว จั่วจิ้งคิดว่าเจ้าหมอนี่ถูกผีครอบงำจิตใจ จึงรอดูเรื่องหน้าขบขัน สีเฟิ่งเหนียนลากนักโทษ2 คนที่คุ้นเคยกันดี มาตั้งวงกินเนื้อและสุราด้วยกัน หากนักโทษอื่นมองด้วยสายตาละห้อย ก็ให้นักโทษ2 คนนั้นนำเนื้อและสุราไปมอบให้ จนกระทั่งคนชายในชุดหรูหราอุดจมูกด้วยถุงเครื่องหอม เดินเข้ามาในคุก พลันรู้สึกประหลาดใจ เห็นคนผู้หนึ่งนั่งกลางทางเดิน ส่วนนักโทษที่นั่งชิดลูกกรงในห้องขังกำลังสวนเสเฮฮา เอ่ยวาจาสกปรกหยาบคายคุณชายผู้นั้นขมวดคิ้ว สีเฟิ่งเหนียนยกจอกสุราขึ้นเช็ดขอบจอกด้วยชายแขนเสื้อ ยิ้มพลางชูจอกขึ้น สอบถามว่าเอาสุรามดเขียวสักจอกหรือไม่ คุณชายผู้นั้นปลายตามองไม่แยแสสนใจ สองผู้คุมต่างรู้กันดี รีบส่งสัญญาณทางสายตามาทางสีฉีเจ้าหน้าที่ปกครอง จากนั้นชี้ไปที่นักโทษแซ่หวัง สีเฟิ่งเหนียนยิ้มอย่างเข้าใจแล้วพยักหน้า คุณชายผู้นั้น เดินตรงไปยังหน้าห้องขังของชายแซ่หวัง กำลังเอ่ยวาจาสาดน้ำเกลือแผ่ ทันใดนั้นมือปราบสี่คนก็จับกุมสองนักโทษที่มีอายุแตกต่างกันเข้ามา นักโทษที่มีอายุ เป็นโจรเฒ่าคิ้วโจรตาหนู อีกคนหนุ่มกว่ามีคิ้วหนาเป็นปืน สวมใส่เสื้อผ้าโกโรโกโส หน้าตามอมแมม นักโทษหนุ่มผ่อนฝีเท้าช้าลง มือปราบชกใส่หลัง เขาโซเซเกือบล้มคว่ำ นักโทษอายุมากกว่ารีบประคองไว้แล้วยิ้มประจบให้มือปราบ สีเฟิ่งเหนียนถามว่า ทำความผิดใด สี่มือปราบค่อนข้างใกล้ชิดกับเฝิงก้วนนายอำเภอ ไม่เคยเห็นเจ้าหน้าที่ปกครองผู้นี้อยู่ในสายตา แต่มากน้อยก็รู้จักกาลเทศะ หัวหน้ามือปราบยิ้มพลางตอบว่า เรียนใต้เท้าเจ้าหน้าที่ปกครอง เป็นเพียงโจรไม่เข้าขั้น แต่บังอาจขโมยของในบ้านของฮูหยินผู้เฒ่าจู ไม่ถูกตีตายคาที่ก็นับว่าพอมีบุญแล้ว หลังจากกล่าวจบ มือปราบผู้นี้ก็ฝีเท้าเร็วเข้าใกล้คุณชายผู้ใช้ถุงเครื่องหอมอุดจมูกกันกลิ่นเหม็น ยิ้มพลางเอ่ยอย่างนอบน้อม นี่ไม่ใช่คุณชายส่งหรอกหรือ เป็นเกียรติที่มาเยือนคุณชายส่งวางใจได้ พวกตาไร้แวว พี่น้องเรามีเวลาว่างจะต้อนรับเขาให้ รับรองอยู่ไม่สู้ตาย คุณชายล้วงถุงเงินโยนให้มือปราบเอ่ยเสียงเบาว่า อย่าให้ตายเข้าจริง เรื่องไม่ใหญ่แต่ก็ยุ่งยาก ข้าไม่กลัวเกิดเรื่องแต่กลัวความยุ่งยาก มือปราบที่ได้เงินลาภลอยรีบหัวเราะฮือๆพวกพี่น้องรู้จักประมาณ อัดเขาทุกครั้ง จะรองด้วยถุงผ้าสามชั้น ไม่เห็นรอยแผลแค่ช้ำใน คุณชายกวาดตามองโดยรอบ สุดท้ายสายตามาตกลงบนร่างของนักโทษแซ่หวัง ชี้นิ้วไปแล้วยิ้มกล่าวว่า ไม่อย่างนั้นก็โยนสองโจรเข้าห้องขังนี้ มือปราบตอบโดยไม่ลังเล มีอันใดยากเล่า คุณชายหันไปมองสองโจร ยิ้มตาหยีพลางกำชับ พวกเจ้าเข้าไปแล้วดูแลคนเก่าให้ดี ดูแลดีแล้วย่อมมีสุราเนื้อมื้อใหญ่ของพวกเจ้า โจรเฒ่ากลืนน้ำลายเอือก เสตามองโต๊ะสุราของใต้เท้าเจ้าหน้าที่ปกครอง ถามอย่างหวาดหวาด คุณชายท่านนี้ พวกเราดื่มสุราสักสองสามคำก่อนได้หรือไม่ ข้าน้อยเข้าไปแล้ว ยมตีสนิทกับคนรู้จักเก่าของคุณชายให้ดี คุณชายมองไปทางสีเฟื่องเหนียน ในสายตาเขา เรื่องเล็กแบบนี้ เจ้าหน้าที่ปกครองของอำเภอระดับล่างย่อมไม่กล้าปฏิเสธ ต่อให้เป็นคนต่างถิ่นเพิ่งมารับตำแหน่งในอำเภอปี้ซัน ก็สมควรรู้ถึงชื่อเสียงของสกุลซ่งแห่งเยียนจือจิน แต่เขาก็ต้องเลิกคิว ความดุดันฉายชัดผ่านหว่างคิว เจ้าหน้าที่ปกครองหนุ่มนั้น ยื่นมือมาปิดบนปากจอก แสดงท่าทีเด่นชัดว่าไม่ไว้หน้าข้า โจรเฒ่าที่ไม่ได้ดื่มสุราแล้วแน่ๆ เห็นเหตุการณ์นี้ก็ลอบยินดี ถึงกับก่อให้เกิดความขัดแย้ง ระหว่างขุนนางและลูกผู้ลากมากดีโดยไม่ได้ตั้งใจ สาแก่ใจไม่ด้อยไปกว่าดื่มสุราทีเดียว คุณชายซ่งสูดดมถุงเครื่องหอม ยิ้มอำมหิต ดี คาดไม่ถึงว่า อำเภอปี้ซันยังมีบุคคลที่ข้าซ่งอีเชื้อเชิญไม่ได้อยู่อีก รับสั่งสอนแล้ว นักโทษวัยกลางคนแซ่หวัง ที่ไม่เคยพูดคุยกับสีเฟื่องเหนียนเงยหน้าขึ้น ยิ้มอย่างซาบซึ้ง มองเจ้าหน้าที่ปกครองที่ไม่ประสานในแวดวงขุนนางแม้แต่น้อย ซ่งอีเดินออกจากคุกไปโดยตรง มือปราบโยนสองนักโทษเข้าไปในห้องขัง และสาวเท้ายาวจากไป หลังจากสีฉีล่วงเกินคุณชายซ่งแล้ว กระทั่งหมุนตัวมากล่าวอำลาอย่างที่ผู้ใต้บังคับบัญชาสมควรมี มือปราบก็ละเว้นแล้ว สีเฟิงเหนียนเจ้าหน้าที่ปกครอง ที่สร้างศัตรูโดยไม่รู้ตัวยันตัวยืนขึ้น เตรียมจะจากคุกไป นักโทษสำคัญแซ่เสินที่ถูกตรวนยิ้มเอ่ยว่า เจ้านมแซ่สี เจ้าเป็นขุนนางได้น่าสนใจ ข้าดื่มสุราของเจ้าสักจอกสองจอกก็ไม่รังเกียจว่าปากสกปรก เอาสุราไหมข้า สีเฟิงเหนียนไม่ยี่รา เดินออกจากคุกไป ทิ้งสุราและเนื้อให้ผู้คุม นักโทษแซ่เซินกลดา แต่สบสายตากับสองนักโทษที่เข้ามาใหม่ ต่างฝ่ายต่างพยักหน้า คืนจันทร์กระจ่างดาราปลาปลาย สีเฟื่องเหนียนเข้าเวรในฝ่ายโยธา ฝ่ายโยธาอยู่แถบเดียวกับฝ่ายลงทัน แต่อยู่ค่อนไปด้านหลังสักหน่อย ทว่าอยู่ไม่ไกลจากคุก อย่าเห็นว่าอำเภอปี้ซันเป็นอำเภอระดับล่าง แต่กองงานจเรและกองงานปราบปราม มีเจ้าหน้าที่มือดีจำนวนมาก เนื่องเพราะที่นี่มีพื้นที่กว้างใหญ่ ความขัดแย้งมาก ส่วนมากเจ้าหน้าที่ในที่ทำการมีเพียงเท่านี้ หากไม่มีความสามารถนั่งยองจองส้วม ส้วมแห่งนี้ก็คงถูกคุณชั่วปั่นป่วนจนกลิ่นเหม็นอวนตลบเต็มอากาศแล้ว ฝ่ายโยธามีสีเฟื่องเหนียนเพียงคนเดียว จู่ๆเขาก็ลุกขึ้น รินสุราหนึ่งจอก ยกจอกเดินออกจากห้อง พบสี่คนเดินสายอาดๆออกจากคุกโดยบังเอิญ ทั้งสี่คน ล้วนสวมชุดผู้คุมที่ไม่พอดีตัว เห็นแล้วน่าขัน สีเฟิงเหนียนทำหน้าฉงนงงงวย อึ้งอยู่กับที่ กำลังจะเปล่งเสียง ก็ถูกนักโทษสำคัญแซ่เซินที่ปลดตัวแล้วฝีเท้าเร็วดังสายฟ้าชกใส่หน้าผาก แต่เท้าเจ้าหน้าที่ปกครองถึงกับลอยกระเด็น ก่อนร่างจะร่วงตกพื้น นักโทษที่เป็นโจรอีกคนก็สาวเท้ายาวตามเข้ามา ยกเท้ากันที่แผ่นหลังของสีเฟิงเหนียน ช่วยทอนกำลังลง ร่างของสีเฟิงเหนียนจึงตกพื้นอย่างเงียบๆไร้ซุ้มเสียง นักโทษแซ่เซินสอด10 นิ้วประสานกันแล้วบิดไปมา หัวเราะฮือๆเอ่ยว่า ไม่ได้ออกแรงมานานรั้งไว้ไม่อยู่เกือบทำเสียเรื่องแล้ว ด้านหลังชายชราแซ่เซิน คือโจรอีก2 คนและชายวัยกลางคนแซ่หวัง ชายแซ่หวังเห็นเหตุการณ์แล้วทนไม่ไหวแต่แววตาของโจร2 คนเย็นชา โจรที่หนุ่มกว่าเดินขึ้นหน้า เหลือบมองเจ้าหน้าที่ปกครองอำเภอปี้ซันที่นอนกองกับพื้นปราดเดียว เอ่ยเสียงเบาว่า ผู้อาวุโสเซิน คนผู้นี้มีฐานะเจ้าหน้าที่ขุนนาง ลองนำไปเป็นตัวประกันด้วย แต่ไรมาการตรวจตรายามวิกาลของอำเภอปี้ซันเข้มงวดค่อนข้างรับมือยาก หากระหว่างทางเกิดข้อผิดพลาด ถือว่ามียันป้องกันตัวขึ้นเขาแล้วค่อยสังหารทิ้งก็ไม่สาย ชายชราแซ่เซินคิดคิดแล้วก็กวักมือเรียกชายแซ่หวังเอ่ยว่า หวังสือเว่ยเจ้ายังพอมีแรง แบกคนผู้นี้ตามข้าขึ้นเขา ต่อไปเจ้าคิดแก้แค้นลูกหลานสกุลซ่งนั่นก็ง่ายได้แล้ว หวังสือเว่ยหน้าตาอมทุกข์ไม่โต้แย้ง แบกเจ้าหน้าที่ปกครองแซ่สีขึ้น ทั้งสี่คนชำนาญเส้นทางโจรวัยหนุ่มคอยเปิดทาง หากได้ยินเสียงก็ซ่อนตัว หากซ่อนไม่ได้จริงๆก็กระโดดไปบนกำแพงพลังตัวเบาไร้กาจยิง มีเพียงหวังสือเว่ยที่มีพละกำลังไปเสียเปล่า ไม่อาจเรียกว่ามีทักษะหยุด ชายชราแซ่เสินต้องคว้าไหล่ พากระโดดขึ้นไปบนกำแพงสูง 2-3 จัง น่าจะเป็นการเหาะเหินเดินกำแพงอย่างที่ชาวบ้านทั่วไปเอ่ยถึง คนทั้งกลุ่มออกจากที่ทำการได้อย่างปลอดภัย คืนนี้ไม่พบทหารยามลาดตระเวนจึงจากไปไกลได้อย่างสบาย บนเส้นทางสายเล็กเงียบสงัด มี3 คนสวมชุดดำขี่ม้ามาคอยรับ นำม้า3 ตัวที่ไร้คนขี่มาด้วย ชายชราแซ่เซินเพียงแต่ปลายเท้าก็ทะยานร่างขึ้นไปนั่งบนหลังม้า สี่ทิศรอบด้านไร้คนนอก เขาเอ่ยเสียงกังวาน หลิวอี้ เจ้าขี่ม้าตัวเดียวกับหวังสือเว่ย เชือดเจ้าหน้าที่นั่นทิ้งและโยนศพทิ้งไปก็ได้แล้ว ถือเสียว่าเป็นของกำนันที่ข้าทิ้งไว้ให้อำเภอปี้ซัน หวังสือเว่ยรวบรวมความกล้าเอ่ยขึ้น เจ้าหน้าที่ปกครองท่านนี้เป็นคนไม่เลว ผู้อาวุโสลงมือไว้ไมตรีได้หรือไม่ ชายชราแซ่เสินหัวร่อเยาะ ใจมนุษย์สุดอย่างคาด ยากจะบอกว่าเป็นคนดีหรือไม่ แต่ในเมื่อเป็นคนนางดี ไม่ว่าอย่างไรก็สมควรตาย หวังสือเว่ยเจ้าใจอ่อนเป็นสตรี สุนัขแก้นิสัยกินอาจมไม่ได้ สมแล้วที่ลูกเมียเจ้า จะถูกลูกหลานตระกูลใหญ่มือไม้ไร้เรี่ยวแรงจะมัดไก่ข่มเหงรังแก หากเปลี่ยนเป็นข้า ต่อให้ไม่มีฝีมือ อย่างไรก็ต้องเชือดคนตุ้งติ้งที่ถือถุงเครื่องหอมนั้นได้ หวังสือเว่ยนิ่งเงียบไป คิดเอ่ยคำแต่ชะงักไว้ เห็นชายหนุ่มที่ชายชราแซ่เสินเรียกขานว่าหลิวอี้เดินเข้ามา ก็กัดฟัน เคลื่อนฝีเท้าถอยหลังไปหลายก้าว เหมือนตัดสินใจปกป้องชีวิตของคุณนางหนุ่มผู้นั้น ชายชราแซ่เสินเห็นอยู่ในสายตา ขมวดคิ้วกล่าวว่า หวังสือเว่ย ข้าพาเจ้าออกมาจากคุกด้วยพอเห็นว่าเจ้าเป็นคนน่าเวทนา อย่าได้คืบจะเอาศอก อารมณ์ข้าดีกว่าตอนหนุ่มหลายร้อยเท่าพันเท่าก็จริง แต่ฉายามือควักหัวใจที่ชาวยุทธรุ่นเดียวกันตั้งให้ยังคงอยู่ ขืนเจ้ายังไม่ปล่อยเจ้าหน้าที่ปกครองนั้น หลิวอี้จะสังหารเจ้าไปด้วย ยิ่งกว่านั้นอยากมีที่นั่งในถ้ำโลงเซียนก็ต้องสังหารคนเป็นใบเบิกทาง ข้าให้โอกาสเจ้าเป็นครั้งสุดท้าย หากไม่อยากลงปรโลกไปพร้อมเจ้าหน้าที่ปกครองก็เชือดหมอนั่นทิ้งเสีย แล้วขึ้นเขาฝูลู่อย่างมีหน้ามีตา ข้ามีไมตรีกับเจ้าเขาและเจ้าธรรม ช่วยเอ่ยวาจาดีให้เจ้าได้คิดเอาเองแล้วกัน หวังสือเว่ยลังเลไม่อาจตัดสินใจ คุกของที่ทำการเกิดเรื่องร้ายเช่นนี้ สถานสะเทือนนายอำเภอและปลัดอำเภอ ทั้งสองตื่นขึ้นคลุมชุดคลุม สีหน้าเฝิงก้วนเคร่งขรึม จั่วจิ้งมีสีหน้าไร้อารมณ์ก็จริง แต่ลอบยินดีในใจ นักโทษสำคัญนั่นหลบหนีไปยังไม่เท่าไหร่ เพราะไม่มีบันทึกในรายชื่อนักโทษ แต่นักโทษแซ่หวังนั้น สกุลซ่งเจ้าถิ่นในเมืองคอยเล่นงานอยู่ ไม่อย่างนั้น คงไม่ทุ่มเงินทองย้ายเจ้าหมอนั่นจากคุกใหญ่ในเมืองมาขังไว้ในคุกเล็กๆของอำเภอปี้สัน เฝิงก้วนนายอำเภออย่างเจ้า กระทั่งเรื่องเล็กก็ยังทำได้ไม่ดี ต่อไปอย่าได้หวังเลื่อนขั้นไปเมืองเยียนจือ หรือต่อให้ได้เลื่อนขึ้นไป ไม่กลัวสกุลซ่งกลั่นแกล้งเจ้าหรือ บ้านรั่วไม่พอฝนยังกระหน่ำทั้งคืน ได้ยินเสียงคนรายงานว่า ซ่งอี้มาเยือนที่ทำการกลางดึก จั่วจิ้งเบือนหน้าไปเล็กน้อย จ้องเทียนสีแดงเล่มใหญ่ขนาดเท่าแขนเด็กกลางโถง ยากปิดบังรอยยิ้มอย่างสำราญอุรา แต่เพียงไม่นานจั่วจิ้งก็ยิ้มไม่ออก เนื่องเพราะ ซ่งอี้ขอเจ้าหน้าที่อื่นๆในโถงออกไปให้หมด เหลือเพียงเฝิงก้วนในอำเภอและจั่วจิ้งปลัดอำเภอ จากนั้นซ่งอี้ก็เก็บท่าทียโสโอหัง ประกบมือคำนับเอ่ยว่า ก่อนหน้านี้ซ่งอี้ล่วงเกินท่านทั้งสอง หวังว่าสองท่านจะให้อภัย เซินลี่ฉายามือควักหัวใจ เป็นโจรที่หลบหนีการจับกุมมาหลายปีของโยโจ ซ่งอีเคยมีตำแหน่งในที่ทำการของเยียนจือจิน หวังสือเว่ยเป็นหัวหน้ามือปราบของชิงอันจิน แผนการทั้งหมดนี้ทำเพื่อปล่อยเสือกลับเขา เพื่อเสาะหารังเก่าของเขาฝูลู่ นอกจากใต้เท้าหวัง ยังมีนายกองอำเภอไป ขอกำลังพลลาดตระเวนของนายกองแห่งลั่วเจียง และทหารม้าเบา100 นาย ถึงตอนนั้นแค่นอกในประสานงานกับใต้เท้าหวัง ตอนนี้เอง สตรีนางหนึ่งถือกล่องอาหารยามดึกเข้ามาในโถงที่ทำการ ซ่งอีนึกแปลกใจ สตรีนางนี้งดงามเพลิดเพลินยากพบเห็น แต่เหตุใดถึงเดินเข้ามาในที่ทำการที่มีการป้องกันเข้มงวดแน่นหนาได้โดยตรง ต่อให้เป็นสตรีในครอบครัวของเจ้าหน้าที่ก็ไม่สมควรบุ่มบามเช่นนี้ เฝิงก้วนและจั่วจิ้งอารมณ์ดีขึ้นอย่างมาก เฝิงก้วนลอบยิ้มแล้วตีสีหน้าขรึม เอ่ยอย่างกลัดกลุ้มว่า สีหูหยิน เจ้าหน้าที่ปกครองสีถูกคนชั่วจับตัวไป ชั่วคราวนี้เป็นหรือตายยังไม่ทราบ แต่ขอหูหยินวางใจ เจ้าหน้าที่ในอำเภอย่อมช่วยเหลือเต็มที่ ไม่รอนายอำเภอพูดจบ นางรับคำเสียงเรียบและหมุนตัวจากไป จั่วจิ้งลูบเคราและลอบยิ้ม หรือว่านางกับเจ้าหน้าที่ปกครองสีเข้ากันไม่ได้ จั่วจิ้งปลายตามองเฝิงกวน ยิ้มเย็นชาในใจ สีฉีเอ๋ยสีฉี ต่อให้เจ้าไม่ได้ตายในเงื้อมมือของโจร ก็ต้องตายในเงื้อมมือของนายอำเภอ จั่วจิ้งจดจำคำหนึ่งได้อย่างรวดเร็ว เจ้าตายได้อย่างวางใจ ภรรยาเจ้าข้าเลี้ยงเอง ตอนนี้ จั่วจิ้งคิดว่าจะขอแบ่งน้ำแกงเย็นชื่อสักชามจากเฝิงก้วนอย่างไร หรือไม่สู้แบบเจ้าตายข้ารอด แต่ช่วยนายอำเภอที่เย่อหยิ่งโอหังผู้นี้อย่างจริงใจ อย่างมากใต้เวที ทั้งคู่ก็เป็นพี่เขยน้องเขยกันอย่างปลองดองสักครั้ง เผยนั้นเว่ยเดินออกจากที่ทำการ ย่ำเดินบนถนนอันเงียบสงัด มองสีของฟ้าปราดหนึ่ง เอ่ยเสียงเบาว่า ดึกแล้วไม่กลับบ้าน ยังปูฟูกนอนพื้นไม่พอหรือ